างและแบบไหนบ้างนะครับ คันนี้ AZC เต็มระบบนะครับ คันนี้ 1.8 นะครับ เทอร์โบนะครับ 1.8 เทอร์โบ ปี 2019 นะครับ 1.8 เทอร์โบ บอกได้เลย จัดทรงมาโคตรหล่อนะครับ คันนี้เบ็ดเสร็จที่ AZC มาแล้วนะครับ สวยๆนะครับ ลิ้นเลิ้นมีให้หมดนะครับล้อ ต้อนรับลมร้อนนะครับ เมษายนนะครับ วันนี้บอกเลยเลย เต็มคาราเบลแน่นอนนะครับ จัดมานะครับวันนี้ 1 โหลนะครับ 12 ลำนะครับ ลงวันนี้นะครับ เมื่อวานลงมาแล้วนะครับ 8 ลำ วันนี้ลงมาอีก 12 ลำนะครับ ต้อนรับลูกค้าของเรานะครับ ลูกค้า Ae Autocar นะครับ หรือว่าลูกค้า เอ๋ออโต้คาร์นะครับ วันนี้มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเฮียพาไปชมเลย เอาแบบ ด่วนๆเร็วๆเลย แป๊บเดียวบอกได้เลย เพราะว่าวันนี้ อากาศร้อนมากนะครับ เดี๋ยวจัดแป๊บเดียวให้จบเลยม้วนเดียว มาครับ คันนี้ปี 19 นะครับ เป็น X Series เป็นออโต้ 1.9 ปี 19 นะครับ แล้วก็ได้เป็น X Series ด้วยตัวพิเศษนะครับ เป็น X Series 4 ประตูยกสูงนะครับ มาคันต่อมาครับ คันนี้นะครับบอกได้เลยนะครับ ใครที่พลาดคันที่แล้วนะครับ คันที่แล้วเพิ่งปล่อยไปเมื่อ 2 วันที่แล้วนะครับ บอกได้เลยนะครับ เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ All New Mu X นะครับ ตัวเริ่มต้นปล่อยไปแล้วนะครับ 1 คันเมื่อ 2 วันที่แล้ว ตอนนี้เอามาเพิ่มให้แล้วนะครับ สีเดียวกันนะครับ เดี๋ยวจัดทรงให้หล่อๆเหมือนเดิมนะครับ ใครที่พลาดคันที่แล้วที่ไม่ทันนะครับ เดี๋ยวมาจัดคันนี้ได้เลยนะครับ คันนี้บอกได้เลยนะครับ วัยรุ่น Civic นะครับ เดี๋ยวเย็นนี้เจอกันนะครับ เดี๋ยวเฮียจะไลฟ์ตอบคำถาม Civic ให้ฟังนะครับแล้วเดี๋ยวเอา Civic มารวมให้ดูนะครับว่า มันมีอะไรบ้างและแบบไหนบ้างนะครับ คันนี้ AZC เต็มระบบนะครับ คันนี้ 1.8 นะครับ เทอร์โบนะครับ 1.8 เทอร์โบ ปี 2019 นะครับ 1.8 เทอร์โบ บอกได้เลย จัดทรงมาโคตรหล่อนะครับ คันนี้เบ็ดเสร็จที่ AZC มาแล้วนะครับ สวยๆนะครับ ลิ้นเลิ้นมีให้หมดนะครับ ล้อ ลายฮิตของ Civic เลย คันนี้นะครับไฮบริดผ่อนถูกนะครับ บอกได้เลย 5,000 กว่าบาท 6,000 นะครับ ต้องแบบนี้ครับ ใช้งานได้ดีนะครับ ประหยัดน้ำมัน คันต่อมานะครับวีโก้4ประตูครับ คันนี้ได้ 4 ประตูแล้วก็ได้ออโต้ด้วย แล้วก็เป็นดีเซลด้วยบอกเลยคุ้มๆนะครับ ประหยัดประหยัดนะครับ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเก็บให้นะครับ คันนี้ก็เป็นไฮบริดนะครับ ปี 14 นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวท้ายที่เป็นไฮบริดนะครับ ของแจ๊สนะครับ สวยๆนะครับ คันนี้ผ่อน 7,000 กว่าบาทนะครับ คันนี้ผ่อน 7,000 กว่าบาท คันนี้ GK นะครับ ยอดนิยมนะครับ บอกได้เลยใครหาอยู่ หาไม่ได้นะครับ ที่นี่มีเกือบทุกสีนะครับ ที่เป็น GK นะครับ มีเยอะมากนะครับ คันนี้ รีโวนะครับ ใครที่พลาดเหมือนกันนะคันที่แล้วที่ถ้าเกิดใครดูนะครับ ใครติดตามอยู่ เมื่อประมาณ ย้อนกลับไป3เทรลเลอร์ที่แล้วนะครับ มีรีโวมาลงนะครับคันนั้นไปแล้วนะครับ ลูกค้าใครที่พลาดคันนั้นมาดูคันนี้ครับ สีเดียวสเปคเดียวกันนะครับ แบบนี้หล่อๆนะครับนี่สีเดียวสเปคเดียวกัน คันนี้นะครับ สีขาวนะครับ ปี 12 ตัวสุดท้าย บอกได้เลยหล่อๆใครอยากได้มาจัดไปผ่อนเบาๆ เป็นรถที่ขับดีมากแล้วก็ผ่อนเบาๆนะคันนู้นนะครับ X Series นะครับเป็นแคป X Series นี่ครับเดี๋ยวพามาชมนิดนึง เดี๋ยวคันนี้มีทรงแล้ว เดี๋ยวเราจัดล้อให้หล่อๆนะครับ ภายในแดงนะครับ X Series ใครหาอยู่นะครับ บอกได้เลยนะครับ Ae Autocar รับประกันนะครับ สวยครบจบที่เราสวยทุกคันจัดทรงให้อย่างหล่อนะครับ รับประกันหลังการขายสูงสุด 6 ปีนะครับ ที่ Ae Autocar เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวจะไลฟ์ดูนะครับช่อง TikTok กับแฟนเพจนะครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับเย็นนี้เดี๋ยวเฮียจะมาตอบคำถามว่าทำไมต้องออกรถที่ Ae Autocar นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาซีวิกมาโชว์นะครับ วันนี้เรามีซีวิกอยู่ในมือประมาณ 5 ลำนะครับ เดี๋ยว เฉพาะเป็น FC กับ FE นะครับ มี FE คันนะครับ ปี 2022 โฉมปัจจุบันนะครับ จอดอยู่ข้างในเดี๋ยวเย็นนี้เราจะออกมาโชว์นะครับสำหรับวันนี้ไปครับ สวัสดีครับ